มาถึงทาคายามะต้องหาเนื้อฮีดะชิมกันนะคะ แต่ด้วยร้านแถวนี้จะเปิดกัน สิบเอ็ดโมงเราต้องลองไปหาชิมกันว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง รสชาติจะเป็นอย่างไร รสชาติไม่ธรรมดาแน่นอนนะคะ ถนนคนเดินซันมาจิโดริมีอะไรบ้าง วันนี้แมนจะพาทุกคนมาเยี่ยมชมเมืองเก่าโบราณ สามร้อย ปีอยู่ที่ทาคายาม่าค่ะ
City lights, city lights 도시의 불빛 아래서 dance all night. Oh yeah, right, we're living life, we're living life. City lights.
ถนนคนเดินซันมาจิโดริ ทากายาม่า เป็นนครที่ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของจังหวัดกิฟุ เป็นเทศบาลที่มีขนาดพื้นที่ใหญ่ เมืองเก่าโบราณซันมาจิซูจิ ถนนมีเสน่ห์แบบโบราณยุคเอโดะ เรียงรายไปด้วยร้านอาหาร ร้านค้า และโรงเบียร์และร้านดัง สะพานที่แมวยืนอยู่นี้นะคะ เป็นอันหนึ่งแลนด์มาร์คของที่ทาคายาม่าเลยนะคะ ที่ใครมาเที่ยวต้องเช็คอินค่ะ
All we got is city lights. City lights, city lights 도시의 불빛 아래서 dance all night. Oh yeah, right, we're living life, we're living life. City lights, city lights 끝없이 올라가 tonight. Let it shine. Oh yeah, right, we're going up higher tonight. Want to move to the City lights, city lights 도시의 불빛 아래서 dance all night. Oh yeah, right, we're living life, we're living life. City lights, city
สำหรับถนนคนเดินที่นี่นะคะ ทุกคนก็จะมากันแบบครอบครัวนะคะ มาเดินชิลๆกันได้เลยค่ะ เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยจริงๆค่ะ มาชมบ้านเรือนโบราณยุคเอโดะญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็มีร้านค้าร้านขายมากมายกันเลยทีเดียวค่ะ มีขนมยุคโบราณให้เราได้ทานด้วยนะคะ เป็นอะไรที่เพลิดเพลินหูเพลินตามากๆเลยค่ะ ที่นี่นะคะเขายังคงอนุรักษ์นะคะ อารยธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีไว้เป็นอย่างสมบูรณ์ค่ะ
Lights 도시의 불빛 아래서 dance all night. Oh yeah, right, we're living life, we're living life. City lights, city lights.
ตอนนี้นะคะแม่กำลังพาทุกคนนะคะ เดินไปชมสะพานแดงนากาบาชิบริดจ์นะคะ เป็นสะพานแห่งเมืองทากายาม่าค่ะ ที่ใครมาแล้วต้องมาเช็คอินที่นี่นะคะ สะพานนากาบาชิ ซึ่งเป็นสะพานเก่าแก่ที่ยังคงรักษาบรรยากาศดั้งเดิมของญี่ปุ่นเอาไว้นะคะ ใครมาแล้วก็จะหลงไหลในความงดงามสีแดงนะคะ เป็นเอกลักษณ์เด่นชัดมากๆเลยค่ะ สะพานแดงแห่งนี้นะคะ เชื่อมต่อระหว่างเมืองใหญ่เข้ากับหมู่บ้านโบราณ เป็นไม้ที่สร้างด้วยสีแดงสดนะคะ สร้างความโดดเด่นให้กับสะพานได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
วันนี้เขาท่า เออมันยุคเอโดะเหมือนเมืองน่าเที่ยวมันเป็นอะไรที่ slow life มากๆ แล้วก็ดูแต่มุม มุมนู้น แล้วก็มุมนู้นแต่ละแยก เยอะมากอะข้ามได้ไหม น่าจะข้ามได้อยู่ นี่มุมนี้ ไม่มีไฟข้ามได้อยู่
ข้ามได้
โอเค
แต่
นั่นร้านอะไรอ่ะ กุจินะร้านนี้นะ
ใช่ใช่ใช่
ทาเบเตมิรุ
มันมันจะเป็นเมนูไหนอ่ะอันนี้เป็นเนื้อเหรอ
เออเอาเนื้อ
อ๋อ นี่ไงมีสองคำแปดครับใช่ไหม
อ๋อ
อ๋อ
สองคำแปดแฮกแล้วก็เฮดาบีฟ
มันจะมีสเต็กกี่ ร้านที่
วาซาบิは大丈夫です。
はい。
はい、お願いします。いくらですか？千円。
せんえん。
はい。
เซ อันนี้หน้าที่ในบ้านใส่มาเอ้าแล้วนั่นล่ะแล้วขนมขนมเอ้ข้าวเกรียบเขาใส่ให้ร้านร้านนี้เหรอ
อืม ฮะ ใส่ร้านนี้แหละก็ใส่
ร้านนี้ใช่ไหม
ฮิตสึนิงินุกิโอเนงายชิมัส
一つネギ抜き、はい。
はい。お店何時までですか？
ろくじまで。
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 はい。
はい。ทำกันสดๆเลย เนื้อฮิตะโมกิว
อือหือ
すごいね。เป็นร้านนี่ เดินสุดนิดนึง ถ้าใครจะกินดิบก็ได้เห็นปะ หรือว่าไม่ดิบ
ตัวเองใส่อยู่นะ
เสร็จแล้ว อันหนึ่งไม่ใส่หอม
はい、どうぞ。
ว้าอาริงาโตไซมัส
はい。はい、ありがとうございます。
はい
ありがとうございます。อือหือ
ว้าว เสร็จแล้ว
สี่โมง
กินหน้าร้านตรงนี้ก็ได้ มันมีที่นั่งอยู่นะ
อืม
แต่ว่ากินก่อนนะ เนื้อเยอะกว่าข้าว ว้าว อิตาลากิมาส อืม อืม
เป็นไงคะ
อืม ข้าวนุ่ม
ทำไมต้องบอกว่าข้าวนุ่ม <laughs> นี่มันเนื้อฮิดะทำไมต้องบอกว่าข้าวนุ่มอ่ะ
เดี๋ยว อ๋อそうですね。
こしてるな思って、一回見に行こう思ってね。
ฟูจิน่าจะเป็นโอนทาวที่เขาเดินตอนเช้ากันนั่นแหละ โซนโอนทาวอยู่ที่ทากายาม่าถนนคนเดิน ด้านหลังแล้วก็จะมีร้านต่างๆมากมาย ทั้งเป็นเนื้อฮิดะแล้วก็เป็นชาเป็นอะไรเงี้ย เป็นโซนโบราณนะคะ แต่ถ้าใครมาแล้วก็ต้องกินเนื้อฮิดะใช่ไหม ประมาณนั้นเนาะก็จะมีของฝากมากมาย แต่ตอนนี้เราเดินชมชมบรรยากาศก่อน ตอนนี้อากาศอยู่ที่สอง สององศานะ ก็ถือว่าหนาวและเย็นสุดๆ กำลังถ่ายทำกันแบบ เรียลไทม์ หนาวหนาแหงวะนะ
Yes.
เดินมาตรงเนี้ย เจอ ชนเก่าแก่ คนคนมาเดินก็ <laughs> คนเก่าแก่ คนมันคนแก่ก็แก่เหมือนกัน
คนเดินก็แก่ เก่าแก่ย่านเก่าแก่
อันเก่าแก่
มีน้ำ
อืม เสื้อผ้าต้องอุ่นถุงมือต้องมีหมวกต้องมีเพราะว่าอากาศที่นี่เย็นมาก
ถ้าใส่ชุดยูกาตะไม่ยางสวยมากเลย
ใช่มันก็สวยอยู่แต่มันหนาวมันทนไม่ได้
มันหนาว มันต้องหน้าร้อน
ใช่มันต้องหน้าร้อนด้วย
หน้าร้อนได้
ได้อยู่หน้าร้อน
ได้เลย
อืม
City lights, city lights, 도시의 불빛 아래서 dance all night. Oh yeah right, we're living life, we're living life. City lights, city lights, 끝없이 올라가 tonight, let it shine. Oh yeah right, we're going up higher tonight. 전화해줘, yeah, I'm on my way. Hold tight, we'll dance all day. Where the city shines so bright, no need under neon lights. Oh, oh, 같이 놀자, let's just have some fun. Oh, oh, 미루지 마라, don't wait for anyone. 지금 이 순간에
Tourist อืม
ไม่เหมือนกีอองเลย
ใช่เหมือนกีออง
City lights, city lights, 도시의 불빛 아래서 dance all night. Oh yeah right, we're living life, we're living life. City lights, city lights, 끝없이 올라가 tonight, let it shine. Oh yeah right, we're going up higher tonight. Want to move to the City lights, city lights, 도시의 불빛 아래서 dance all night. Oh yeah right, we're living We're living life, city lights, city lights. 끝없이 올라가 tonight, let it shine. Oh yeah, right, we're going up higher tonight.
มากินข้าวเย็นกับร้านอาหารดัง ร้านดังเนาะ
ร้านดัง ดังทุกร้าน
ก็ดังแหละ คนเยอะเนี่ย ข้างหลังเต็มเลย
เข้าคิว
เข้าคิวก่อน เขียนชื่อแล้ว <laughs> อาปะจือปะจือ ลองกินข้าว ลองกินข้าวสักหน่อย <laughs> ร้านค้าก็เยอะ
รอยยิ้ม
ถ้าได้มาเที่ยวก็จะมีแบบนี้แหละ
นี่ไงดูรูป
มี moment มีโมสเมนต์นะ มีโมสเมนต์ add comment
อ่า
เวียนหัววะเดี๋ยวข้างหลังเขาเก็บเป็นโอมาซาบิ
เนื้อ มันสมชื่อที่เป็นเมืองเนื้อจริงๆ คือมันมีเนื้อทุกร้านทุกย่างก้าวที่เดินไปทุกตารางนิ้วก็มีแต่เนื้อ
ใช่ แต่ถ้าโกเบก็จะเป็น steak land ถนนก็จะมีแต่ steak land ทั้งหมดเลย ถ้าเป็นโกเบ แต่ถ้านี่เป็นฮิดะทากายาม่าฮิดะก็จะประมาณนี้แหละ นี่เป็นร้านราเมงเนื้อฮิดะก็จะมีคนเข้ารอคิวเยอะมาก แม่ก็จะรอเหมือนกัน ก็จะมีเมนูหลายอย่าง มีซูชิ เมื่อกี้เราไปกินซูชิมาเนาะ รอเพชรราเมงฮิดะ นี่ signature เลยตัวนี้ ราคาอยู่ที่พันเก้า อันนี้ก็จะเป็นข้าวหน้าเนื้อฮิดะ แล้วก็เป็นซูชิเนื้อฮิดะ แม่สั่งอันนี้
ไม่
ว้าวありがとうございますโย่
เจ้า
น่ากินมาก
สามพันเก้าอันไหนแพงกว่า
ดูข้าว ดูเนื้อข้าว
เออ
ข้าวนิดเดียว เนื้อชิ้นใหญ่มาก อืม ข้าวนิดเดียวนะ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเยน วาซาบิสุดๆ
อืม
หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเยน จุกจุกเมนูตอนเย็นของเรา อือหือ
กินได้อยู่ใช่ไหม
ได้ค่ะ สายอินฟลู เดี๋ยวจุ่มเนื้อก่อนนะ มันติดตรงข้าวมันคำน้อยนี่แหละ โอ้ เมื่อกี้เราไปกินตั้งเซนเยนสองคำ อืม
อร่อยไหม
หอม อืม
อืม
เนื้อติดเอ็นแต่อร่อย
Thank you. กัดมาตก เข้าห้องไปเลยอะ
อืม
ขี้กัด
อร่อย
เป็นไง เป็นไง แซ่บวะ
อืม
<laughs> ที่สุดเลยมาเจ้าไอ้นี่
อร่อยมาก ให้คนกินด้วย ที่เดินที่บอกว่าจะเดินมา กินข้าวอิ่มแล้วกลับบ้านกลับห้องขึ้นนอน
อ๋อซอยนี้เหรอเดินมา
เราเลย เลยมาไกลเลย
เราเลยนะนี่
หันหลังถอยไหม
ใช่เหรอ
อยู่ตรงข้ามกับเนื้อ ร้านเนื้อ
เออเพราะว่าตรงวัดอ่ะ
เลย
สุดซอยเลยนี่มันเอกิ
มัน เดินเลยโรงแรม
เดินเลยตรงตรงวัดนู่น
กลับมาแล้วพรุ่งนี้เจอกันใหม่ เราจะไปที่ไหนนั้น รอติดตามชมนะคะ บ๊ายบาย อิ่ม เดินเลยไป
City lights, city lights, 도시의 불빛 아래서 dance all night. Oh yeah, right. We're living life, we're living life. City lights, city lights, 끝없이 올라가 tonight. Let it shine. Oh yeah, right. We're going up higher tonight. 전해줘, yeah, I'm on my way. Hold tight, we'll dance all day. Where the city shines so bright, hold me under neon lights. Oh, oh, 같이 놀자. Let's just have some fun. Oh, oh, 미루지 마라.
สวยมากสวยสุดๆเลย
Don't wait for anyone. 지금 이 순 간에 live it up tonight.
สวยมาก
All we got is the
สาว